แม่ค้าที่กำลังพบปัญหาเรื่องรถเข็นผมเวลาใส่ของเยอะๆแล้วล้อไม่ชอบไปนะผมนี่ อันนี้ครับผมรถเข็นนี้นะ ล้อข้างหน้าจะเป็นลูกปืนสองข้างครับนี่ ลูกปืนดีไงนะดูนะ เห็นไหมครับผม มัน ไม่ต้องติดครับผมไม่มีเสียงนะเลี้ยวได้สบายครับผมไปดูน็อตนี่ครับผม น็อตนี่โดนน้ำท่วมมาเยอะนะผมรถเข็นคันนี้ก็ไม่ขึ้นสนิมนะครับผม แล้วก็ตัวพลาสติกนี่ครับผมหนาดูความหนาหนามากนะเราดูช่องทำสี่เหลี่ยมเป็นทีครับผมนี่เพื่อความแข็งแรงครับผมยกของได้สบายนะ ผิวหน้ารถเข็นครับผมดู ใส่ได้เยอะครับผมบรรทุกของได้เยอะมากนะดูการพับครับผมพับ นี่พับง่ายๆเลยโอเค เวลาจะกางออกครับผมนี่ เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วนี่นะครับผมกรณีพี่ๆเก็บร้านนะหรือกำลังตั้งร้านแล้วผมดูมี ถังสอง แล้วก็ถังแก๊สเต็มถังครับผมหนักๆเลยนะดูกันเร็วนะนี่ผมทำนั้นเลย นี่ครับผมเราเร็วง่ายมากนะไม่ต้องกลัวครับผมนี่ดู เร็วง่ายจริงๆนะ แล้วเดี๋ยวผมยกให้ดูครับผม นี่ยกง่ายๆนะ ยกไม่ยากนะผมง่ายๆนะดูกันเลี้ยวดู บรรจุของได้เยอะครับผมเลี้ยวง่ายนะ ไม่ต้องออกแรงเข็นเยอะครับผม รถเข็นเข็นของครับผมหรือ กำลังตั้งร้านเก็บร้าน รถเข็นคันนี้เหมาะนะครับผม ลองกดตะกร้าดูครับ